สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวจ้าข้าวแลงเด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวแลงตอนห้าโมงแลงสิหกโมงแล้วล่ะจ้า จะหกโมงแลงแล้ว ทอดตั๊กแตนจ้าแล้วก็มีปลาทอด ปลาร้าสับสับเองแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแห้งคัก แล้วก็ลวกข่าจ้า นี่มาเด้อกินข้าวนำกันจ้าผักกะมีมินิคอร์ส มินิคอร์สกับอัน โอ้ย <laughs> ขออภัยในความไม่สะดวก มินิคอร์สกับอัน ยอดกฐินนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดมือพี่น้อง เพราะว่าทอดตั๊กแตน <laughs> นี่น้ำมันพืช อืม กรอบเบิดโต อืม คุยแจ่วปลาแดกบองมาที่นี่ อืม ป๊าดผู้ใดมาบองปลาแดกแซ่บจ้ะ อืม ยำถือข่าพอดีโอ้ <laughs> อืม ยอดกฐิน ผักอยู่อั่น ในสวนบ่อึดบ่อยากพี่น้อง บ่ได้ซื้อผักกินจักเที่ย อืม อืม ทอดแต่มื้อเช้านี่ ยังกรอบๆอยู่ อืม ข้างบ้านเขาเจ้ามุงหลังคาพี่น้องขออภัยเด้อจ้ะ อืม อืม อย่าใส่อย่าใส่บ่อยากให้คลิปยาวพี่น้อง เทิงแซ่บ อ้าวฝนตกลิ้นพี่น้อง ฝนลิ้นล่ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อ เว้าดูแหน่มันอั่นได้ยินเสียงเพิ่นมุงหลังคาก็เลยเว้าดู อืม คิดฮอดแม่ข้อยเด้ตั๊กแตน แม่ข้อยมักกินตั๊กแตน แซ่บค่ะ คำสุดท้ายพี่น้องคำสุดท้าย อืม อืม ชาอ่อนๆ ฝนก็มาพอดีพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้าเอ้า ตัวสุดท้าย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ